สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับ เพจกล้องวงจรปิดไร้สายราคาถูกกับผมมิสเตอร์พีเคนะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาดูน้องใหม่ล่าสุดนะครับของเพจเรานั่นก็คือ PK หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับ ตัวนี้นะครับมีคุณสมบัติอะไร เดี๋ยวเรามาดูแกะดูพร้อมกันนะครับโอเคครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูที่แพ็กเกจมันนะครับ แพ็กเกจตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นแพ็กเกจที่มากับตัวกล่องนะครับ พร้อมอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ข้างบนนะครับจะฝั่งนี้นะครับจะเป็นรูปกล้อง แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นความละเอียดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความละเอียดแบบ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี หรือ สองล้านพิกเซลนะครับ เชื่อมต่อนะครับ มีมีการตรวจจับนะครับ เชื่อมต่อคลาวด์นะครับ แล้วก็มีเสียงไซเรนพูดผ่านไมค์ได้ตอบโต้กันได้นะครับ แล้วก็มีตัว คิว อาร์ Code ให้สแกนในเรื่องของ ไอ ซี ซี นะครับ ตัวนี้ครับถ้าเกิดถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านไหนสนใจอยากจะติดตั้งนะครับ ผมรับติดตั้งอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาทนะครับ ก็พร้อม Memory Card หกสิบสี่ กิกนะครับ ดูย้อนหลังได้เป็นเดือนเลยทีเดียวนะ โอเค เปิดเข้ามาข้างในนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวคู่มือนะครับ คู่มือนะครับ เขาจะเขียนว่า Wi-Fi ไอ พี Camera Quick Manual for Android and iOS นะครับ นั่นก็คือคู่มือนี้นะครับ เป็นเป็นคู่มือที่บ่งบอกในเรื่องของการใช้งาน แต่ว่าการใช้งานเนี่ยใช้ได้ทั้ง iOS และ Android นะครับ ถ้าเกิดว่าใครใช้ Android ก็ดู Android ใช้ใครใช้ iOS ก็ใช้ iOS นะครับ ต่อมานะครับ ในส่วนของตัวในกล่องนะครับ เขาก็จะมีตัวเขาเรียกว่ารองฐานนะครับ ก็เพื่อจะให้เวลาเราติดตั้งเนี่ยนะครับ จะให้ให้กล้องนะครับ มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อมานะครับ ในส่วนของตัวฐานกล้องนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าในกรณีที่เราติดตั้งนะครับ เราไม่ต้องใส่กล่อง สี่คูณสี่ ก็ได้ เราสามารถทำตัวนี้เป็นตัวฐานแล้วก็ยึดกับนั่นได้เลยนะครับ แต่ในกรณีที่เราติดตั้งทุกครั้งนะครับ ประกอบฐานเนี่ยนะครับ ก็จะต้องประกอบเข้ากับตัวตัวนี้นะครับ ก่อนติดตั้งนะครับ แต่ว่าถ้าเราบอกว่า เอ๊ะไม่ไม่ใส่ก็ได้ เราก็สามารถประยุกต์เอาตัวนี้ออกแล้วก็ใส่ตัวนี้แทนนะ ต่อมานะครับ ไอตัวเจ้าพระเอกของเจ้าตัวนี้นะครับ ก็คือตัว PK หนึ่งเก้าเก้าแปด เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของอ่าด้านบนนะครับอ่าดูด้านบนก่อน ด้านบนก็จะเป็นในสายที่สามารถเชื่อมต่อนะครับ กับตัวพอร์ต พี โอ อี หรือว่าสายแลนได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มสายอะแดปเตอร์ที่สามารถเชื่อมต่อกับอะแดปเตอร์หรือว่าตัวจ่ายไฟ สองร้อยยี่สิบ นั่นเองนะครับ ถัดมานะครับ ในส่วนของตัวด้านล่างลงมาอีกนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ ตัวไฟแสดงสถานะไซเรนนะครับ ถ้าเกิดมีใครนะครับ เดินผ่านหน้ากล้องหรือว่าตั้งเซ็นเซอร์ไว้ผ่านเซ็นเซอร์จุดนั้นนะครับ ตัวนี้ก็จะมีแสงไฟแล้วก็มีเสียงไซเรนออกมาทันทีนะครับ ทีนี้นะครับในตัวเสาสัญญาณนะครับอบอกได้เลยว่ารุ่นนี้นะครับรองรับได้ไกลมากนะครับ ไกลสูงสุดน่าจะประมาณร้อยเกือบสองร้อยเมตรนะครับ ทีนี้นะครับในเนื่องจากว่ามันเป็นตัวที่รองรับตัว Wi-Fi แล้วนะครับ แล้วก็มีเสาสัญญาณสองเสาเพื่อจะรองรับสัญญาณได้ดีขึ้นนะครับ เรามันก็ยังมาพร้อมกับกล้องนะครับสองตัว นะครับ กล้องสองเลนในสองในตัวเดียวนะครับเลนเลนนี้นะครับจะเป็นเลนเหมือนกับตัว ซี ซี ที วี ส่องอย่างเดียวเลยครับ ไม่มีการหมุนใดๆนะครับ แต่ถ้าเราอยากให้มันหมุนนะครับ เราจะใช้กล้องข้างล่างนะครับ เป็นตัวหมุนแทนนะครับ ความละเอียดนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หรือ สองล้านพิกเซลนะครับ ส่วนตัวข้างบนนี้นะครับ ความละเอียดจะคมชัดกว่าตัวข้างล่างนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ กล้องทั้งสองตัวเนี่ยนะครับ สามารถดูภาพสีนะครับ เป็นภาพโหมดสีเนี่ยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้หน้าจอให้ว่าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นยังไงนะครับ ทีนี้นะครับ นอกจากนี้นะครับ กล้องตัวนี้นะครับ สามารถหมุนได้ สามร้อยห้าสิบ องศานะครับ อีก สิบ องศาก็น่าจะมีตัวคั่นไว้นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ นะ หมุนมาแค่นี้ แล้วก็หมุนกลับมา แค่นี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ นอกจากนี้นะครับ ตัวฟังก์ชันนี้นะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ มีการตรวจจับเซ็นเซอร์ นะครับ เมื่อมีคนเดินผ่านเซ็นเซอร์นะครับ ก็จะแจ้งเตือนเข้าสู่โทรศัพท์ให้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็แคปหน้าจอให้เราเรียบร้อยนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของสามารถนะครับ เขาเรียกว่าเป็นตัวที่สามารถตอบโต้ได้นะครับ ตอบโต้กันได้ก็คือหมายถึงว่า ใครที่อยู่หน้ากล้องพูดมาเราได้ยินในแอปนะครับ ในกรณีที่เราเปิดแอปไว้ หรือเราต้องการอยากจะคุยกับคนหน้ากล้องเราก็เปิดแอปคุยกันผ่านกันเหมือนกับโทรศัพท์เลยนะครับ แต่เรา แต่เขาไม่สามารถเห็นเรา แต่เราสามารถเห็นเขาได้ในกรณีที่เขาอยู่หน้ากล้องนะครับ ส่วนในเรื่องของการรับสัญญาณเสียงที่บอกเลยเลยว่า ชัดแจ๋วนะครับ ทั้งเสียงทั้งภาพชัดแจ๋วมากนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลำโพงนะครับ ค่อนข้างที่จะดังเลยทีเดียวนะครับ ส่วนรายละเอียดลึกๆของตัวนี้นะครับ ผมจะทิ้งไปใต้คลิปวิดีโอให้ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะได้นะครับ ก็สามารถทัก Inbox เข้ามาหรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ เราก็จะมีช่องทางในเรื่องของการสั่งซื้อค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็ส่วนในเรื่องของการติดตั้งนะครับ ผมจะรับติดตั้งแค่จังหวัดสกลนครกับจังหวัดบึงกาฬสองจังหวัดเท่านั้นนะครับ หรือถ้าเป็นจังหวัดหลักๆก็จะเป็นจังหวัดสกลนครนะครับ ตัวในเรื่องของค่าติดตั้งก็จะมีบวกเพิ่มนิดหน่อยนะครับ บวกค่าน้ำมันนิดหน่อย นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวกล้องนะครับ ในโทนของสีเทาตัดดำนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นฐานนะ อ่าถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวอะแดปเตอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นอะแดปเตอร์นะครับ ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ นะครับ ก็คือไฟบ้านของเรานั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นโมเดล แซด ดับเบิลยู สอง สอง สาม แอล นะครับ เอ ซี หนึ่งร้อย สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ หกสิบ ถึง ห้าสิบถึงหกสิบ เฮิรตซ์นะครับ ในความ กำลังไฟอยู่ที่ สิบสอง โวลต์นะครับ สองพัน สองพัน แอมป์นะครับ นี่นะครับ คือว่าไงว่าไอ้พวกนี้นะครับเป็นอะแดปเตอร์ที่เขาเรียกว่าเป็นอะแดปเตอร์ในส่วนตัวของตัวเครื่องนี้โดยตรงนะครับแต่ถ้าเกิดว่า ตัวอะแดปเตอร์นี้เสียก็สามารถสั่งซื้อ แยกได้นะครับ อันนี้คือตัวอะแดปเตอร์นะครับ สรุปก็คือตัวนี้นะครับกำลังวัตต์อยู่ที่เอ้ยกำลังไฟอยู่ที่ สิบสอง โวลต์นะครับ สองพัน แอมป์นั่นเองนะครับ ถัดมานะครับในส่วนที่แถมมาก็จะเป็นในส่วนของตัวพุกนะครับ อ่าก็คือพุกก็เอาไว้ยึดกับผนังยึดกับ อุปกรณ์ต่างๆที่เราต้องการที่จะยึดนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นปูนเนี่ยเราต้องเจาะก่อนแล้วใส่พุกนะครับ ถ้าเป็นไม้ก็คือยิงน็อตใส่ได้เลย แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมหรือว่า accessory ของมันนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ในส่วนของตัวกล้องนะครับ ตัว Pk หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มาดูที่ข้อดีข้อเสียของเจ้าตัวนี้กันบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับกล้อง Pk หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับ จากเพจกล้องวงจรปิดไร้สายราคาถูกเนี่ยนะครับ ตัวนี้นะครับข้อดีของมันก็คือ หนึ่งเลยนะครับ หนึ่ง มีกล้อง สอง ตัวในตัวเดียว อ่า มีกล้อง สอง เลนในตัวเดียวนะครับ เป็นได้ทั้ง ซี ซี ที วี และก็ ไอ พี Camera นะครับ ซี ซี ที วี คืออะไร ซี ซี ที วี ก็คือตัวที่สามารถส่องนะครับ โดยไม่หมุนไปไหน ไอ พี Camera ก็คือสามารถที่จะส่อง แล้วก็หมุนได้นะครับ สามร้อยห้าสิบ องศา อ่า ตัวที่สองนะครับ รับสัญญาณนะครับ เพราะว่ามีเสานะครับ รับสัญญาณของ Wi-Fi นะครับ หรือ Wireless เนี่ยนะครับ ค่อนข้างไกลนะครับ ได้สูงสุดถึงเกือบ สามร้อย เมตรนะครับ อ่ะ โอเค ตัวที่สี่ เอ้ย ตัวที่สามนะครับ มีไฟไซเรนนะครับ แสดงฐานะนะครับ สีแดง สีน้ำเงิน สีขาวนะครับ เพื่อบ่งบอกว่าอันเนี้ยนะครับ มีคนเดินผ่านหน้ากล้อง หรือว่าแจ้งเตือนเราในรูปแบบของ อ่าผุดบนหน้าจอโทรศัพท์ หรือว่าแจ้งเราผ่านโทรศัพท์ได้เลยนะครับ สี่ นะครับ มีลักษณะสวยงามนะครับ กันน้ำได้นะครับ ในระดับ ไอ พี หกสิบเจ็ด นะครับ ก็คือหมายถึงว่าโดนน้ำโดนแดดโดนฝนนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ขอแค่ว่าเราจะเอาตัวเครื่องไปจุ่มน้ำก็พอ นะครับ อ่า ห้า นะครับ ความละเอียดของมันอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หรือ สองล้านพิกเซล หก นะครับ สามารถดูตอนกลางคืนได้แบบภาพสี หรือว่าภาพขาวดำได้แบบคมชัดแล้วแต่ว่าเราจะเลือกนะครับ แล้วก็ เจ็ด นะครับ มันเป็นตัวที่เป็นนวัตกรรมใหม่ แล้วก็บ่งบอกเลยว่าเป็น body ที่สวยงามแล้วก็คงทน นะครับ ไม่ไม่แตกหักง่ายนะครับ อ่าส่วนในเรื่องของข้อเสียของเจ้าตัวนี้นะครับ ก็อาจจะใหญ่เทอะทะไปหน่อยนะครับ แต่ว่าคุณภาพนี่บอกเลยเลยว่าเต็มเปี่ยม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ก็คือข้อดีข้อเสียของเจ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ๋อผมบอกเลยว่าข้อดีอีกข้อหนึ่งนะครับ ข้อสุดท้ายก็คือ สามารถนะครับพูดตอบโต้กันผ่านหน้ากล้องได้นะครับ ในกรณีที่คุณอยู่หน้ากล้อง แล้วมีคน ควบคุมแอปอยู่นะครับ คุณก็สามารถคุยกับผ่านผ่านกล้องได้ หรือว่าในกรณีที่คุณอยู่หน้าแอป แล้วก็มีคนเดินผ่านหน้ากล้อง คุณสามารถพูดคุยกับคนที่อยู่หน้ากล้องได้เลยนะครับ ใครสนใจอยากจะได้สินค้านะครับ ไปใช้หรือว่าอยากจะใช้บริการ ร้านของเรานะครับ ก็สามารถทัก inbox สอบถามข้อมูลได้นะครับ ค่าติดตั้งเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาทนะครับ แต่ว่าถ้า อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอยู่นอกสถานที่ที่เรากำหนดไว้นะครับ ก็จะมีค่าน้ำมันบวกอีกนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครสนใจรับราคาได้ก็สามารถทัก inbox เข้ามาเลยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับผม มิสเตอร์ พี เค นะครับกับรายการ มิสเตอร์ พี เค Review นะครับก็ขอพาทุกท่านนะครับมารีวิวกล้อง Pk หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับของเพจนะครับกล้องวงจรปิดไร้สายราคาถูกไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ อี พี หน้า อี พี หน้านั้นนะครับจะเป็นสินค้าอะไรนะครับแล้วก็ลักษณะหน้าตายังไงนะครับข้อดีข้อเสียเป็นยังไงภาพรวมของสินค้านั้นเป็นยังไงก็ ขอรับชมนั้นขอติดตามรับชมรับฟังสำหรับวันนี้ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ
ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าเป็นประโยชน์นะครับก็ขอให้กดไลค์กดแชร์เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งติ๊งๆนะครับแล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากิรนทมจาก Pk Housestudio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.